ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ในครั้งที่ 25 ครับ นายศิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ครั้งที่ 25 พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ห้องประชุมสว่างคบุรีชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดจนการบริหารจัดการน้ำและการบรรเทาผลกระทบที่เกิดจากภัยต่างๆโดยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาครับจังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกในบางพื้นที่ปริมาณฝนตกนะครับสูงสุดอยู่ที่ 60 มิลลิเมตรที่ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์มีสถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากกรณีของแม่น้ำน่านล้นตลิ่งจากการระบายน้ำของเขื่อนผาจุกและเขื่อนนเรศวรที่ไม่สอดคล้องกันตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 19 สิงหาคม 2568 จำนวน 3 อำเภอ 14 ตำบล 29 หมู่บ้านรวมพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด 1,164 ไร่และสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าไม่สามารถเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อส่งให้พื้นที่ทางการเกษตรส่งผลให้มีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจำนวน 3,650 ไร่ครับ
โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้ดำเนินการขอให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สามารถปรับเพิ่มหรือลดการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์จากเป้าหมายที่สทนช.กำหนดในอัตรา 5% เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำในภาพรวมของแม่น้ำน่าน และบรรเทาผลกระทบ พร้อมทั้งเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง และขนาดเล็กในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งติดตามอัตราการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนทดน้ำผาจุก ให้สอดคล้องกับอัตราการระบายน้ำของเขื่อนนเรศวร ด้านพื้นที่การเกษตรค่ะ ก็เร่งสำรวจตรวจสอบบัญชีกลุ่มเกษตรกร และพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบ ในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอตรอน และอำเภอพิชัย อีกทั้งนะคะยังเน้นย้ำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศ ข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และเร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือเยียวยาประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต่อไปค่ะ